กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กับผมเป็นตัวแทนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะครับ โครงงานวิศวกรรม ในหัวข้อการพัฒนาระบบเครื่องจักรเตรียมถาดเพาะกล้าต้นอ่อนทานตะวันครับครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ทุกท่านเคยทานต้นอ่อนทานตะวันกันไหมครับ ต้นอ่อนทานตะวันเป็นพืชประเภทไมโครกรีนครับ ซึ่งเป็นที่นิยมนะครับในทุกกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ออกกำลังกาย และกลุ่มผู้รักสุขภาพครับครับ แต่ในปัจจุบันเกษตรกรนะครับ ไม่สามารถผลิตต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ของผู้บริโภคได้ครับ พวกผมนะครับ จึงได้รับการติดต่อนะครับ จากบริษัทดรออร์แกนิกเวจเจตนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อที่จะร่วมกันนะครับทำการวิจัยและสร้างเครื่องจักรนะครับ เพื่อปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ให้สามารถผลิตได้ผลผลิตตามที่บริษัทดรออร์แกนิกเนี่ยต้องการครับ ครับ พวกเรานะครับ ก็ได้เข้าไปทำการศึกษานะครับ ที่บริษัทดรออร์แกนิกเวจเจตนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เข้าไปศึกษาเรื่องกรรมวิธีการผลิตนะครับ แล้วก็กรรมวิธีการปลูกนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ โดยต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยจะมีกรรมกรรมวิธีการปลูกก็คือ อันดับแรกนะครับ เกษตรกรนะครับ จะนำดินนะครับ ใส่ลงในถาดเพาะนะครับ โดยดินที่ใส่ในถาดเพาะเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะทำการเกลี่ยนะครับ ให้ได้ความสูงตามที่เกษตรกรต้องการนะครับ หลังจากที่เกษตรกรโรยดินลงในถาดเพาะแล้วนะครับ เกษตรกรเนี่ยจะทำจะนำเมล็ดนะครับ ที่ทำการบ่มไว้นะครับ ให้รากงอกนะครับนำมาโรยนะครับ ใส่ในถาดเพาะนะครับ ให้มีพื้นที่ว่างน้อยที่สุดนะครับ แต่เมล็ดไม่ทับกันนะครับ ครับ หลังจากที่พวกเราได้ทำการศึกษากรรมวิธีการผลิตแล้วนะครับ พวกเรานะครับ จึงได้รับทุนวิจัยนะครับ จากบริษัทดรออร์แกนิกเวจเจตนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อที่จะทำการสร้างนะครับ เครื่องปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ โดยเครื่องของพวกเราเนี่ยจะเข้าไปทำหน้าที่แทนเกษตรกรนะครับ ในสองขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือขั้นตอนการเตรียมดินลงถาดเพาะนะครับ แล้วก็จะเข้าไปทำหน้าที่แทนเกษตรกรในขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือขั้นตอนการเตรียมเมล็ดนะครับ ลงในถาดเพาะนะครับ
ครับผมต่อไปผมจะขอพูดในเรื่องเครื่องเติมเตรียมดินนะครับ เป็นเครื่องจักรกลไกแรกที่ที่จะช่วยเกษตรกรในการเพิ่มผลผลิตนะครับ จากการที่ไปสำรวจในฟาร์มของเกษตรกรแล้วนะครับ ในเรื่องของการเตรียมดิน เราได้โจทย์มาว่า ในหนึ่งถาดจะมีปริมาณดินอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ความสูงของดินอยู่ที่ สอง ถึง สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ปริมาณดินและความสูงของดินเท่านี้ครับ ปริมาณดินและความสูงของดินมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ พอเราได้ค่าที่ กำหนดมาเท่านี้นะครับ เราจึงตั้งมาเป็นเป้าหมายในการที่เราจะสร้างเครื่อง เพื่อให้ลำเลียงดินลงถาดและความสูงของดินได้ใกล้เคียงโจทย์ที่เราได้มามากที่สุดนะครับ นี่คือหน้าตาของเครื่องนะครับ ผมขออธิบายกลไกการทำงานของเครื่องนะครับ กลไกทำการทำงานของเครื่องหลักๆ ก็คือมีอยู่สามกลไกนะครับหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับคือถังเก็บดินนะครับ สองนะครับ สายพานลำเลียงดินออกจากถังนะครับสามนะครับ สายพานลำเลียงถาดเพื่อมารับดินนะครับ การทำงานแบบต่อเนื่องก็คือเมื่อเกษตรกรเติมดินเข้าไปในตัวถังนะครับ สายพานลำเลียงดินจะลำเลียงดินออกมานะครับ และในขณะเดียวกันสายพานลำเลียงถาดจะลำเลียงถาดเพื่อมารอรับดินที่ตกลงมาสู่ถาดนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ จากการที่เรารันเครื่องนะครับ เราก็จะรู้ว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ ในการที่เราจะทำให้ความสูงและปริมาณของดินได้เท่ากับที่เกษตรกรต้องการนั้น ขึ้นอยู่กับความเร็ว ของสายพาน ลำเลียงดินและสายพานลำเลียงถาดนะครับ เราจึงทำการทดลองหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพื่อให้ได้ค่าที่ดีที่สุด และใกล้เคียงกับความต้องการของเกษตรกรมากที่สุดนะครับ ค่าที่เราได้มานะครับ คือ หนึ่งนะครับ ค่าของความเร็วสายพานจ่ายดินนะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เมตรต่อนาทีนะครับ และสายพานการลำเลียงถาดคือจะอยู่ที่ หก เมตรต่อนาทีนะครับ ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกับ ดินที่เกษตรกรโรยมือนะครับ โดยจากที่เราวัดทุกๆถาดนะครับ ในการที่เราทดลองนะครับ ขั้นตอนการวัดของผมนะครับ คือการที่ผมจะทำ กำหนดช่องขึ้นมา สิบห้า ช่องนะครับ และใช้เวอร์เนียร์นะครับ วัดความสูงของดินกับก้นถาดนะครับ ให้ครบ สิบ สิบห้า ช่องในทุกๆถาดนะครับ ค่าเฉลี่ยที่ออกมาเป็นค่อนข้างที่น่าพอใจนะครับ และน้ำหนักนะครับ เราจะทำการชั่งทุกๆถาดเหมือนกันนะ ค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับ ตัวที่เกษตรกรโรยมือ มากๆครับ และเกษตรกรค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมาในจุดๆนี้ครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายเครื่องหว่านเมล็ดนะครับ จากการที่กลุ่มของผมได้ไปสำรวจการหว่านเมล็ดของเกษตรกรทำให้ทราบว่าเมล็ดที่กระจายตัวอยู่ในถาดนั้น มีจำนวนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมล็ด และจากข้อมูลชุดนี้ทำให้กลุ่มของผมมาตั้งเป็นเป้าหมายในการสร้างเครื่องหว่านเมล็ดที่มีการหว่านใกล้เคียงกับของเกษตรกรมากที่สุดนะครับ โดยส่วนประกอบหลักก็คือ ถังกักเก็บเมล็ดครับ สายพานลำเลียงเมล็ดครับ แล้วก็สายพานลำเลียงถาดนะครับ กลไกในการทำงานก็คือ เราจะเติมเมล็ดลงในในตัวถังนี้นะครับ จากนั้นสายพานก็จะลำเลียงเมล็ดขึ้นไปด้านบน แล้วก็เมล็ดจะร่วงหล่นลงมายังถาดเอียง จากนั้นสายพานถาดก็จะขับเคลื่อนถาดขึ้นมารอรับเมล็ดด้านล่างนี้นะครับ ตัวแปรสำคัญในการหาความสัมพันธ์ของการร่วงหล่นของเมล็ดนะครับ ก็คือการปรับความความเร็วรอบของ สายพานเมล็ด และ การปรับความเร็วรอบของสายพานถาดนะครับ จากการทดลองทำให้ทราบว่าค่า ความเร็วรอบสายพานเมล็ดที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็สายพานถาดจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ รอบต่อนาที จะเป็นความสัมพันธ์ของเมล็ดที่ใกล้เคียงกับของเกษตรกรมากที่สุดนะครับ โดยการทดลอง ดังนี้นะครับ คือเราจะสร้างตารางขึ้นมา สิบห้า ช่อง โดยวางลงไปในถาดนะครับ แล้วก็จะนับจำนวนเมล็ดในแต่ละช่อง เพื่อหาว่า เมล็ดในแต่ละช่องนั้นกระจายตัวกันอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า
เรานะครับจึงได้ทำการเปรียบเทียบความสูงนะครับของดินนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยสามารถทำงานได้ดี โดยทางซ้ายมือนะครับจะเป็นกราฟนะครับ แสดงความสูงของดินนะครับ ที่ใช้การโรยมือนะครับ ของเกษตรกรนะครับ จะเห็นว่า ดินที่ถูกโรยนะครับ ลงในถาดเพาะกล้านะครับ โดยมือเกษตรกรเนี่ยจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก เซนติเมตรนะครับ และกราฟทางขวามือนะครับ จะเป็นกราฟแสดง ประสิทธิภาพนะครับของเครื่องโรยดินนะครับ ลงถาดเพาะนะครับ โดยจะเห็นว่าเครื่องโรยดินของเรานะครับ สามารถโรยดินได้ สองจุดเก้าสี่ นะครับเซนติเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยจะเห็นว่า ความสูงจากเครื่องโรยดินนะครับ กับความสูงที่เกษตรกรใช้มือโรยนะครับ มีความใกล้เคียงกันนะครับ แสดงว่าเครื่องของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยหลังจากการที่เราสร้างเครื่องโรยเมล็ดนะครับ ลงถาดเพาะสำเร็จนะครับ เราจึงได้ทำการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง เกษตรกรนะครับ กับเครื่องจักรนะครับ ว่าให้ผลผลิตที่ใกล้เคียงกันหรือหรือไม่ครับ โดย การเปรียบเทียบเนี่ยจะเปรียบเทียบโดยการแบ่งตัวเมล็ดในตะกร้านะครับ ออกเป็น สิบห้า ช่องนะครับ และทำการสุ่มเก็บนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ว่ามีจำนวนเมล็ดกี่เมล็ดนะครับ โดยกราฟทางซ้ายมือนะครับ จะแสดงถึงจำนวนเมล็ดนะครับ ที่เกษตรกรหว่านด้วยมือนะครับ โดยเกษตรกรเนี่ย หว่านด้วยมือนะครับ ในแต่ละช่องเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเก้าสอง เมล็ดนะครับ และกราฟทางขวามือนะครับ จะแสดงการหยอดเมล็ดนะครับ ของเครื่องหว่านเมล็ดนะครับ ลงถาดเพาะนะครับ จะเห็นว่าเครื่องสามารถหว่านเมล็ดได้อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดแปดแปด เมล็ดนะครับ มือคนหว่านที่ แปดสิบสาม เครื่องหว่านได้ที่ แปดสิบห้า นะครับ จะเห็นว่าเครื่องสามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับมือของเกษตรกรนะครับ แสดงว่าเครื่องของเราเนี่ยสามารถให้ผลผลิตที่ดีนะครับ ได้ตรงตามความต้องการของบริษัทนะครับ หลังจากที่หยอดไปแล้วเมล็ดไปแล้ว เจ็ด วันเนี่ย เครื่องหยอดเนี่ยสามารถ ให้ผลผลิตได้สูงนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าเครื่องจักรของเราไม่ทำลาย ตัวเมล็ดพันธุ์ที่อ่อนโยนนะครับ ทางบริษัท ด็อกเตอร์ ออร์แกนิก เวจเจส นะครับ สามารถผลิตต้นอ่อนทานตะวันนะครับ โดยเกษตรกรนะครับ ได้วันละ ห้าสิบ ถาดนะครับ โดยในหนึ่งวันเนี่ย เกษตรกร จะใช้เวลาในการเตรียมดิน สี่ ชั่วโมงต่อ ห้าสิบ ถาด และทำการ หว่านเมล็ดอีก สี่ ชั่วโมง ต่อ ห้าสิบ ถาดครับ แต่เมื่อทางเรานะครับ ได้ทำการเข้าไปติดตั้งเครื่องปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ให้กับทางบริษัท ด็อกเตอร์ ออร์แกนิก เวจเจส นะครับ เครื่องจักรของเรานะครับ สามารถหว่านเมล็ดได้ หนึ่งร้อย ถาดต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทำให้ผลผลิตนะครับของบริษัท ด็อกเตอร์ ออร์แกนิก เวจเจส เนี่ยได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับ เป็นที่พอใจของทางบริษัทมากครับ ครับ กลุ่มกับผมก็ขอ จบการนำเสนอโครงงานวิศวกรรมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ